สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้วันที่ 29 ตุลาคม 2568 นะคะ ตอนเช้าๆ นะคะ ก็จะมาใส่บาตร มื้อนี้เป็นวันพระเนาะ วันพระน้อยนะคะ มื้อนี้จะใส่บาตรแค่วัดป่าเนาะ เพราะว่าวัดบ้านวันพระเพิ่นบ่ค่อยมาบิณฑบาตนะคะ เพิ่นจะไปใส่อยู่วัดเลยเนาะ แต่ว่าวัดป่านี่ใส่อยู่หน้าบ้านทุกมื้อนะคะ ทั้งวันพระทั้งวันธรรมดาเนาะ อ่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องมาเอาบุญกันแล้วก็ไปตามตัวเลขแนวทางนะคะ ลาวคักๆ หรือว่าลาวพัฒนาเนาะ ก็จะมีของสี่เซียน คือของพี่พหัส เซียนเชียงใหม่ เซียนโคราช เซียนอุดร แล้วก็ของอาจารย์เสรี แอดมารวยนะคะ ถ้ามีเพิ่มเติมมาอีก แม่เพ็ญก็จะได้ลงพร้อมกันให้หลายๆ สำนัก FC ทางช่องต้องเบิ่งคลิปให้จบทุกคลิปนะคะ เพราะว่าแม่เพ็ญจะรวบรวมหลายๆ สำนักหลายๆ อาจารย์มาลงให้ FC ทางช่องเพื่อเอาไปเป็นแนวทางแล้วก็เทียบเทียงใส่กันเนาะ ว่ามีสำนักใดมาตรงกันบ่ จั่งซี้ คืองวดที่แล้วเนาะ ก็มีหลายสำนักอยู่ที่ตรงกันนะคะ ปู่มาแล้วนะคะ วัดป่ามีแค่สององค์นั่นเองนะคะ อ่ะ อนุโมทนาสาธุบุญไปด้วยกันนะคะ เช้าๆ อากาศเย็นๆ นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศที่หน้าบ้าน อันนี้ก็จะเป็นศาลากลางบ้านนะคะ ศาลาบ้าน ศาลากลางบ้านเพิ่นเอิ้นเนาะ ติดกับบ้านแม่เพ็ญเลยเนาะ นะคะ คลิปนี้เป็นของสี่เซียน แอดมารวย ของอาจารย์เสรีนะคะ ผู้ใดรอคอยของอาจารย์ใดสำนักใด เดี๋ยวแม่เพ็ญตามให้ต่อเนาะ ส่วนของพ่อหมอดูเลขเด็ดมาแล้วจะรีบลงคลิปให้ทันทีเลยเด้อจ้าเนาะ FC ทางช่องรอคอย แล้วก็มี FC หลายๆ คนถามมาว่า รัฐบาลไทยของหมอดูเลขเด็ดจะปล่อยวันไหน เดี๋ยวแม่เพ็ญแจ้งให้ บ่แม่นมื้ออื่น บ่แม่นมื้อนี้กับมื้ออื่นเนาะค่ะ เดี๋ยวไปฟังจากปากพ่อกันเนาะค่ะ แล้วว่าพ่อจะปล่อยมื้อใดแท้นะคะ ได้ เพิ่นไปวัดหมด เหลือแค่สองคนตักบาตรใส่บาตรนะคะ อ่ะ คลิปนี้ก็มาเปิดคลิปแล้วกะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันอยู่ในบ้านเนาะ อ่ะ สาธุ สาธุ ร่วมบุญนำกัน กดไลค์กดแชร์ วันนี้ขอให้ถูกสามตัวตรงๆ อีกนะคะ มาค่ะ FC หลังจากที่แม่เพ็ญพา FC ทางช่องไปใส่บาตรนำกันมาแล้วเนาะค่ะ แม่เพ็ญก็จะมานำเสนอแนวทางลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆของสี่เซียน ของอาจารย์เสรี ของพ่อเกรียง น้องเพชรนำโชค และแอดมารวยนะคะ ในคลิปนี้แม่เพ็ญได้มาฝาก FC ทั้งช่องก็คือแปดสำนักด้วยกันนะคะ ฝากเบิ่งคลิปให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญด้วยนะคะ เฮามาเบิ่งผลลาวพัฒนางวดวันที่ 27 วันจันทร์ที่ผ่านมา เลขหกตัวออกที่ 422 412 ห้าตัวออกที่ 22 412 แล้วก็สี่ตัว 2412 สามตัวบน 412 สองตัวบน 12 และสองตัวล่างก็คือ 24 นั่นเองค่ะ มาเบิ่งค่ะ ของพี่พหัสนะคะ วันนี้ให้วิ่งรูด วันนี้วันที่ เราผิด วันที่ 27 นะคะ เพิ่นให้มาวิ่งรูด 1 เม็ดเดียว 1 มาบนนะคะ จับคู่นี่ค่ะ ชุดสองตัวนี่ค่ะ บ่ได้เนาะค่ะ ชุดสองตัว แต่ว่าอยู่ในชุดสามตัวค่ะ ผู้ใดตัดเล่นได้ทั้งบนทั้งล่าง สามตัวโต๊ดนะคะ 214 เลขออกล่าง 24 เลขออกบน 12 นะคะ เนี่ยค่ะ เซียนอุดรวิ่งรูดเด่น 4 รอง 3 4 มานะคะ นี่ค่ะ ให้มา 42 เลขออก 24 ล่างเนาะ แล้วก็ของเซียนโคราชวิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 3 2 มาบนมาล่างนี่ค่ะ เข้าชุดเน้นทั้งสองเลยเนาะ 21 มา 12 บน แล้วก็ 24 มา 24 ตรงๆ ล่างนั่นเองนะคะ ของเซียนโคราชเข้าทั้งบนและล่างเนาะ ส่วนเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 3 เม็ดเดียว 3 บ่มาเด้อค่ะ หลุดค่ะ ของน้องเพชรนำโชควิ่งรูดเด่น 0 รอง 4 4 มาล่าง จับคู่ให้บ่เข้านะคะ ของอาจารย์เสรี 7 เม็ดเดียวหลุดนะคะ ของแอดมารวย 9 กับ 0 หลุดนะคะ ของพ่อเกรียงวิ่งรูดเด่น 1 กับ 2 1 กับ 2 มาด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ มาชุดกัน 12 ตรงๆ บนนั่นเองนะคะ ของพ่อเกรียงเนาะ เฮามาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 29 ตุลาคม 2568 กันนะคะ แอดมารวยให้มางวดนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 4 กับ 5 ชุดสองตัวมี 46 56 47 57 48 58 49 59 เน้นที่ 46 กับ 56 นะคะ ของแอดมารวย งวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะ 9 กับ 0 งวดนี้ให้มาใหม่แก้มือใหม่ วิ่งรูดบนล่างเด่น 4 กับ 5 ชุด 2 ตัวมี 46 56 47 57 48 58 49 59 เน้นที่ 46 กับ 56 นะคะ มาต่อที่ของอาจารย์เสรี งวดนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 2 เม็ดเดียว ให้มา 43 45 23 25 นะคะ ของอาจารย์เสรีเนาะ งวดที่ผ่านมาก็หลุดเช่นกันนะคะ วิ่งรูดเด่น 7 เม็ดเดียวบ่มานะคะ งวดนี้ให้มาใหม่แล้ว เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 2 เม็ดเดียวค่ะ วิ่งรูดเด่นที่ 2 เม็ดเดียวเนาะ ชุด 2 ตัวมี 43 45 23 กับ 25 นะคะ แคปหน้าจอเอาของแอดมารวยและอาจารย์เสรีก่อนนะคะ ลาวคักๆ หรือว่าลาวพัฒนาวันนี้เนาะ โอเค ไปต่อนะคะ มาต่อที่ของน้องเพชรนำโชค วันนี้ลาวพัฒนาน้องเพชรนำโชคให้วิ่งรูดมาเด่น 0 กับ 3 รอง 4 นะคะ ตัววิ่งตัวรูด ส่วนตัวจับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น 04 08 02 32 ชุดรอง 52 14 12 3 ตัวบน 332 กับ 002 นะคะ ของน้องเพชรนำโชควันนี้ ส่วนงวดที่ผ่านมาวิ่งรูดเข้าตัวรอง จับคู่ให้บ่เข้า งวดนี้ให้วิ่งรูดมาใหม่เป็นเด่นที่ 0 กับ 3 รอง 4 จับคู่ชุดเน้น 04 08 02 32 ชุดรอง 52 14 12 3 ตัวบน 332 กับ 002 นะคะ มาต่อที่ของพ่อเกลียงค่ะ วันนี้ก็วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 0 กับ 1 รอง 4 นะคะ 0 กับ 1 รอง 4 ตัวประกบวันนี้มี 4 5 6 7 8 นะคะ เฮ็ดสูตรใหม่มาเนาะค่ะ ชุดเน้น 2 ตัวบนล่างมี 04 05 14 15 46 48 ชุดรอง 37 กับ 28 นะคะ งวดวันที่ 27 ที่ผ่านมาของพ่อเกลียงเข้านะคะ วิ่งรูดมาด้วยกัน 1 2 นี่ค่ะ แล้วก็มาจับคู่เข้าอยู่เนาะ ชุดกัน 1 2 บนเข้าตรงๆ งวดนี้วิ่งรูดเด่นที่ 0 กับ 1 รอง 4 ตัวประกบมี 4 5 6 7 8 แล้วก็ชุดเน้น 2 ตัว 04 05 14 15 46 48 และชุดรอง 37 กับ 28 นะคะ แคปหน้าจอเอาของพ่อเกลียงแล้วก็น้องเพชรนำโชคนะคะ เดี๋ยวแคปหน้าจอแล้วไปตามของพี่พหัสเซียนเชียงใหม่ เซียนโคราช เซียนอุดรกันต่อเนาะ โอเคค่ะ ไปต่อนะคะ มาต่อมาเลย ของพี่พหัสมาแล้ว ลาวคักๆ วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้เด่นที่ 2 รอง 9 นะคะ จับคู่ชุด 2 ตัว 27 29 97 93 เน้นที่ 29 กับ 93 นะคะ ส่วนชุด 3 ตัวบน 329 ค่ะ เนาะ ของพี่พหัสวันนี้ วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 2 รอง 9 นะคะ งวดที่ผ่านมาวิ่งรูดเด่นที่ 1 เม็ดเดียวค่ะ 1 มานะคะ FC ก็ผู้ใดตัดเล่นได้บนล่างและก็ 3 ตัวโต๊ดเนาะค่ะ ให้ 214 เลขออก 412 งวดนี้ให้มาแล้ววิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 9 จับคู่ชุด 2 ตัวบนล่างมี 27 29 97 93 เน้นที่ 29 กับ 93 ชุด 3 ตัวบนมี 329 นะคะ มาต่อที่ของเซียนอุดร ส่วนของเซียนอุดรวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 9 ชุด 2 ตัวมี 30 39 90 98 เน้นที่ 39 ชุด 3 ตัวบน 039 นะคะ ของเซียนอุดรวันนี้ งวดที่ผ่านมาเซียนอุดรวิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 3 4 มาล่าง จับคู่เข้าที่ 42 เนาะ เลขออก 24 ตัวกลับนะคะ เข้านะคะ FC งวดนี้ให้มาแล้ว ให้มาใหม่ วิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 9 จับคู่ชุด 2 ตัว 30 39 90 98 เน้นที่ 39 ส่วนชุด 3 ตัวบน 039 นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางลาวคักๆ พหัส channel แล้วก็เซียนอุดรวันนี้ขอให้ปังๆ แตก 3 ตัวอีกเด้อแม่นะคะ แตก 3 ตัวตรงๆ นะคะ โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่นะคะ วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 2 เม็ดเดียวค่ะ จับคู่ชุด 2 ตัวมี 27 28 29 เน้นที่ 27 3 ตัวบนมี 427 428 429 เน้นที่ 427 นะคะ ของเซียนเชียงใหม่ งวดวันที่ 27 ที่ผ่านมาเซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดเด่น 3 เม็ดเดียวหลุดนะคะ จับคู่ก็หลุด วันนี้ให้มาแล้วเป็นวิ่งรูดบนล่างเด่น 2 เม็ดเดียว จับคู่ชุดเน้น 27 28 29 เน้นที่ 27 ส่วนชุด 3 ตัวบน 427 428 429 เน้นที่ 427 นะคะ สุดท้ายมาปิดคลิปด้วยของเซียนโคราชกันค่ะ ส่วนของเซียนโคราชวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 3 จับคู่ชุดเน้น 10 12 19 ชุดรอง 30 32 และ 39 นะคะ งวดวันที่ 27 ที่ผ่านมาเซียนโคราชทำผลงานออกมาได้จับคู่ชุดเน้นเข้าทั้งบนและล่างนะคะ วิ่งรูดมาตัวเน้นค่ะ งวดนี้ให้มาแล้ววิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 3 จับคู่ชุดเน้นมี 10 12 19 ส่วนชุดรอง 30 32 และ 39 นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ หลังจากได้แนวทางลาวคักๆ หรือว่าลาวพัฒนาของแปดสำนักในคลิปนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะ แม่เพ็ญก็จะตามแนวทางอีกหลายๆ สำนักหลายๆ อาจารย์มาฝากมาต้อนเอฟซีทางช่องคือเก่านั่นแหละเนาะ มื้อนี้ก็มีทั้งฮานอยและก็ลาวพัฒนา เอฟซีทางช่องเข้ามาเบิ่งแต่ละคลิปก็เบิ่งคลิปให้จบด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนนะคะ สุดท้ายก็ขออวยพรให้เอฟซีทางช่อง ทุกท่านทุกคนและก็ผู้ให้เนาะ ทุกเซียนทุกอาจารย์ จงมีแต่ความสุขสมหวังทุกท่านทุกคนเด้อจ้า สวัสดี